วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มดอกไม้เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติไทยเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยพร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการภายในงานโดยมีร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีณห้องประชุมใหญ่ตึกกลางวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานการเบิกจ่ายความก้าวหน้าการชำระบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรความก้าวหน้าการแก้ไขข้อบกพร่องโดยมีบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันโดยก่อนการประชุมได้ร่วมอวยพรวันเกิดบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมมอบใบประกาศนียบัตรผู้ผ่านการอบรมโครงการโรงเรียนผู้ตรวจการสหกรณ์หลักสูตรผู้ตรวจการสหกรณ์ระดับกลางรุ่นที่สองของปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนสองรายได้แก่ หนึ่ง นางภัทริยาโคชศรีสวัสดิ์ สอง นางสาวสสิวิมลศรีสุขวโรไทย ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประสานงานโครงการพัฒนาของสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริประจำจังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายเลิศชัยสกลเสาภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานเพื่อกำหนดแนวทางในการปฏิบัติและอำนวยการให้การดำเนินโครงการหรือภารกิจของสถาบันในจังหวัดเพชรบุรีเป็นไปตามเป้าหมายส่งเสริมและประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนาอย่างสอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่และความต้องการของประชาชนณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีหลังเก่าชั้นหนึ่งวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการจิตอาสาพัฒนาสี่ภาคสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อสนับสนุนและขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในพื้นที่โครงการศูนย์สาธิตพืชไร่และพืชสวนอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีนางสาวสิริวรรณเครือเล็กเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในที่ประชุมณห้องประชุมโครงการศูนย์สาธิตพืชไร่และพืชสวนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลท่าแร้งอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์จัดทำโครงการพัฒนาเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพความเข้มแข็งของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรรักษาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งอยู่ในระดับชั้นหนึ่ง รวมทั้งผลักดันเพื่อยกระดับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งระดับชั้น สอง และ สาม สู่ระดับที่ดีขึ้นณห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรเมืองเพชรบุรีจำกัด วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการตัดสินการประกวดการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมกับคณะกรรมการตัดสินการประกวดเพื่อพิจารณาเกณฑ์การให้คะแนนการประกวดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมบุคลากรในสังกัดร่วมจัดคลินิกสหกรณ์ตามโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาส สอง ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโรงเข้หมู่ที่ สี่ ตำบลโรงเข้อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีโดยมีร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปเข้าถึงบริการของภาครัฐและได้รับบริการอย่างรวดเร็วตรงตามความต้องการมีผู้เข้ารับบริการคลินิกสหกรณ์จำนวน หนึ่งร้อย ราย วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมให้การต้อนรับคณะจากกองแผนงานกรมส่งเสริมสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเพื่อติดตามผลการดำเนินงานการบริหารงบประมาณตามแผนปฏิบัติงานและงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และให้คำแนะนำรวมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีและลงพื้นที่นิคมสหกรณ์ท่ายางและนิคมสหกรณ์ชะอำเพื่อรับฟังปัญหาต่างๆขั้นตอนขบวนการระวางการออกเอกสารสิทธิ์กสนสามกสนห้าของนิคมสหกรณ์เยี่ยมชมแปลงอนุรักษ์พันธุกรรมพืชแปลงพืชสมุนไพรและเยี่ยมชมศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพบุคลากรในนิคมสหกรณ์ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมลงพื้นที่ติดตามและเยี่ยมชมกิจการของสหกรณ์โคนมชะอำห้วยทรายจำกัดอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนำโดยนายบุญสิงห์วรินทร์รักษ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การลงพื้นที่ครั้งนี้มีการรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับการบริหารงานและสถานการณ์การเลี้ยงโคนมในปัจจุบัน โดยนายสมควรสว่างอารมณ์ผู้จัดการสหกรณ์โคนมชะอำห้วยทรายจำกัดพร้อมเยี่ยมชมกระบวนการรับน้ำนมดิบการผลิตอาหารสัตว์และหารือแนวทางพัฒนาสหกรณ์เพื่อเพิ่มศักยภาพเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนอกจากนี้คณะยังได้เยี่ยมชมร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กมิลแลนด์เพื่อส่งเสริมการตลาดของสหกรณ์ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมหารือติดตามการดำเนินงานของชมรมเจ้าหน้าที่เครดิตยูเนียนจังหวัดเพชรบุรีและเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมถึงปัญหาและอุปสรรคในการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของสหกรณ์ตามที่กฎกระทรวงกำหนดลักษณะวัตถุประสงค์และขอบเขตแห่งการดำเนินกิจการของสหกรณ์แต่ละประเภทที่จะรับจดทะเบียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัดสาขาจังหวัดเพชรบุรีตำบลสมอพลืออำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยคณะทำงานขับเคลื่อนควบคุมภายในสหกรณ์นอกภาคการเกษตรจัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการควบคุมภายในสหกรณ์นอกภาคการเกษตรครั้งที่หนึ่งเพื่อศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาการควบคุมภายในสหกรณ์วางแผนกำหนดแนวทางปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาการควบคุมภายในเพื่อเป็นแนวทางส่งเสริมให้สหกรณ์สามารถจัดทำแผนขับเคลื่อนการยกระดับควบคุมภายในพร้อมทั้งรักษาและยกระดับความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์นอกภาคการเกษตรณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีตำบลไร่ส้มอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดร่วมโครงการพลังบวรสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอำเภอเมืองเพชรบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมถวายเครื่องไทยธรรมและตักบาตรอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน สิบห้า รูปโดยมีนายกองโทสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยนายอำเภอเมืองเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีณวัดประดิษฐ์วนารามตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมเครือข่ายสหกรณ์และสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีณห้องประชุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนโพลอยพัฒนาจำกัดตำบลหนองกระปุอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเพื่อให้คำชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องกฎกระทรวงกำหนดลักษณะวัตถุประสงค์และขอบเขตแห่งการดำเนินกิจการของสหกรณ์แต่ละประเภทที่ได้รับจดทะเบียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคและการขับเคลื่อนการดำเนินงานภาคการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดในการขับเคลื่อนงานตามนโยบายสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่างมีสิทธิภาพและประสิทธิผลณห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดแก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่องจกบครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเพื่อติดตามความก้าวหน้าการแก้ไขข้อบกพร่องและให้คำแนะนำเพื่อร่วมกันให้แนวทางในการแก้ไขข้อบกพร่องของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรแล้วเสร็จและป้องกันการเกิดข้อบกพร่องในอนาคตต่อไปซึ่งปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสหกรณ์ที่มีข้อบกพร่องทั้งหมดจำนวน สิบเจ็ด แห่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับปี บัญชีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านห้วยเสือสามัคคีจำกัดทั้งนี้ยังให้โอวาทและอุดมการณ์แก่สมาชิกสหกรณ์และชี้แจงการจัดทำแผนกลยุทธ์สหกรณ์ สาม ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาสหกรณ์แห่งชาติฉบับที่ ห้า ตามนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดวาระแห่งชาติ สหกรณ์ไทยเข้มแข็งณสหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านห้วยเสือสามัคคีจำกัด วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนและขับเคลื่อนการยกระดับควบคุมภายในสหกรณ์นอกภาคการเกษตรครั้งที่หนึ่งพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดและผู้แทนสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน เก้า แห่งณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีโดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เพชรบุรีนางสาวเบญจมาศเอี่ยมละอองนักวิชาการตรวจสอบบัญชีชำนาญการพิเศษและนายมานะอ่อนนุ่มข้าราชการบำนาญโดยมีวัตถุประสงค์ให้สหกรณ์นอกภาคการเกษตรมีแนวทางในการควบคุมภายในที่ดีนำไปสู่การจัดการความเสี่ยงได้และสามารถรักษาและยกระดับชั้นความเข้มแข็งได้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมการประชุมติดตามผลการปฏิบัติงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีโดยมีนายสมศักดิ์กรีธาธรหัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เขตตรวจราชการที่ สาม และ สี่ เป็นประธานในการประชุมติดตามผลการปฏิบัติงานเพื่อรับฟังรายงานความก้าวหน้าการปฏิบัติงานของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีดังนี้การแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนการแก้ไขข้อบกพร่องของสหกรณ์การแก้ไขปัญหาการชำระบัญชีสหกรณ์การแก้ไขปัญหาสหกรณ์ที่ปิดบัญชีไม่ได้พร้อมให้คำแนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายให้นายเผ่าพงษ์แฮอูผอ.กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนสหกรณ์เคหสถานภายใต้โครงการบ้านมั่นคงอย่างยั่งยืนจังหวัดเพชรบุรีปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำบัญชีสหกรณ์เคหสถานมั่นคงตำบลหนองสโหนจำกัดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมการบริหารจัดการพื้นที่โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเพื่อหารือการบริหารจัดการพื้นที่โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยหนึ่งดังนี้ หนึ่ง ด้านการดูแลพื้นที่โครงการ สอง การจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐดอนขุนห้วยตามประกาศกระทรวงมหาดไทย สาม การวางแผนการรังวัดวงรอบรายแปลงให้กับสมาชิกในโครงการ สี่ การกำหนดร่างระเบียบว่าด้วยการจัดที่ดินในหมู่บ้านสหกรณ์โครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยณห้องประชุมชั้นสามสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายนายธีรภพบัวจีนผอ.กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีณสหกรณ์เครดิตยูเนียนรวมน้ำใจท่ายางจำกัดในการนี้ได้ให้แนวทางในการดำเนินงานและการพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์เพื่อให้มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้สำหรับปีบัญชีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรับทราบความก้าวหน้าในการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเพชรบุรีโดยมีร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมโดยก่อนเข้าวาระการประชุมได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่สหกรณ์เครดิตยูเนียนเขื่อนเพชรโค้งข่อยจำกัดซึ่งได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับภาคภาคกลางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทสหกรณ์เครดิตยูเนียนณห้องประชุมพริพรีชั้นสองศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดจัดประชุมคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินคทช.จังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้นสามสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีโดยมีนางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในที่ประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานและพิจารณาแผนการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการดำเนินการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดมีประสิทธิภาพตรงตามความความต้องการของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ทำกินในพื้นที่โครงการคทช.วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดเขาพระ ตำบลทับคาง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายชัยพลภูต้องลมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการหลายภาคส่วนในจังหวัดเพชรบุรีและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายนายธีรภพบัวจีนผอ.กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์พร้อมคณะเข้าร่วมพิธีบรรพชาสามเณรตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและความเป็นไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรฝ่ายบริหารทั่วไปเข้าร่วมพิธีถวายสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าและวันข้าราชการพลเรือนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีและมอบประกาศเกียรติคุณให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระบรมอนุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามวัดคงคารามวรวิหารอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัววันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้าและวันข้าราชการพลเรือนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมลำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณองค์การบริหารส่วนตำบลธงชัยถนนคีรีรัตยาตำบลธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี